สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะในคลิปนี้นะคะ มิ้นจะมาทำคลิป Reaction เอ็ม วี เพลง รักไม่เคยลวงของพี่เจมส์จิรายุค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ซึ่งเป็นละครเรื่องใหม่ล่าสุดจากทางช่องสามเลยนะคะ ที่พิเศษมากกว่านั้นค่ะ ละครเรื่องนี้นะคะ เป็นการโคจรกลับมาคู่กันอีกครั้งของพี่เจมส์จิกับพี่เบลล่าในรอบ เก้า ปีเลย บอกเลยนะคะว่ามิ้นดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ามิ้นก็เป็นแฟนคลับจีรานีอยู่แล้ว พอรู้ว่าทั้งสองคนจะกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งก็ตั้งตารอคอยสุดๆเลยนะคะ ละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ออนแอร์ทุกวันพุธพฤหัสบดีทางช่องสามหมายเลขสามสิบสาม เวลา สองทุ่มครึ่ง สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน สาม Plus หรือ Netflix ถ้าใครจะดูสดๆ แต่ว่าไม่สะดวกดูในทีวีนะคะ สามารถรับชมได้ทางช่องทางออนไลน์คือแอปพลิเคชัน สาม Plus และ True ไอ ดี ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชม เอ็ม วี พร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ มิ้นเคยฟังเพลงนี้แล้วนะคะ จากตอนไตเติ้ลของละครค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยฟังเพลงเต็มๆ แล้วก็ไม่เคยดู เอ็ม วี ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการดู เอ็ม วี ครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นก็จะดูพร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะ มาแค่ทำนองนิดนึงก็รู้สึกได้ถึงความเพราะแล้วค่ะ เป็นเหตุการณ์ตอนที่ขุนเอกได้รู้นะคะว่าแม่คำดวงเป็นนายฮ้อย
เคยแค่แสดงว่ารักและมีใจ เคยบอกเธอไป แกล้งซึ้งให้ไว้วันกี่คืนวัน แล้วฉันกลับกลายเป็นหวั่นไหว เองจากที่แสดงแกล้งรักให้ตายใจ แต่หลอกไม่ไหว คือหัวใจตัวเองเธอเปลี่ยนมัน ด้วยรักแท้จริงที่มีให้กัน เปิดใจฉัน ไป แล้ว หลอกกันคงไม่ได้เลยโอ้เอ๋ยหัวใจ
พี่เจมส์เสียงนุ่มมาก
ความรักมันไม่เคยลวง ไม่ทำร้ายใคร รักที่แกล้งจริง กลับจริงกว่ารักครั้งใด
โอ้เอื้อนตรงนี้หวานมาก
ๆใจฉันมีแค่เธอ
คือชอบแม่คำดวงซีนนี้มาก คือแบบ ทรงผมชุดคือสวยมาก มันคือถูกต้องมากๆค่ะ สวยจริงๆ รสที่สุด คุณวัสมินกับแม่ผิงนี่ก็ดูมีมวลอะไรบางอย่างนะคะ คู่กันหรือเปล่าเนี่ย
โปรดกลับมามอง มองฉันสักครั้งหนึ่ง ความรักลึกซึ้ง ตอนนี้ฉันมีให้มาจากใจ ใช่ที่แสดงอีกต่อไป แล้ว อย่าจากไปเลย ความรักฉันล้นใจ หากขาดเธอไป ใจฉันคงมาลายอย่าแกล้งฉัน เข้าใจแล้วรักมันเป็นอย่างไร มอบให้เธอไป แล้ว หลอกกันคงไม่ได้เลย โอ้เอ๋ยหัวใจ ความรักมันไม่เคยลวง ไม่ทำร้ายใคร รักที่แกล้งจริง กลับจริงกว่ารักครั้งใดๆใจฉันมีแค่เธอ
เป็นเพลงรักที่หวานมาก ดูเรื่องนี้แล้วแบบไม่ชอบขี้หน้าขุนเม่นเลย โกงจริงๆ
หลอกกันคงไม่ได้เลย โอ้เอ๋ยหัวใจ ความรักมันไม่เคยลวงไม่ทำร้า
ความรักมันไม่เคยลวง ไม่ทำร้าย
ยใคร
ใคร
รักที่แกล้งจริง
คือฟังไม่กี่ครั้งก็รู้สึก
กลับจริงกว่ารักครั้งใด
ติดหูแล้วมันคุ้นหูเลยนะ โอ้ยปลูกต้นอะไรอ่ะ
ๆ ใจฉันมีแค่หลอกกันคงไม่ได้เลย
หลอกกัน
โอ้เอ๋ยหัวใจ ความรักมันไม่เคยลวงไม่ทำร้ายใคร
ความรักมันไม่เคยลวงไม่ทำร้ายใคร
รักที่แกล้งจริง กลับจริงกว่ารักครั้งใดๆใจฉันมีแค่เธอ
โอ้ยใส่ชุดไทยไปทะเล สวยมาก มิติใหม่สุดๆ แล้วชื่อชุดขาวเลย อันนี้งานแต่งปะคะเนี่ย มินรู้สึกว่าดนตรีที่ใช้ในเพลงนี้นะคะ เพราะมากๆเลยค่ะ มินไม่แน่ใจว่าเขาใช้เครื่องดนตรีอะไร แต่คิดว่าน่าจะมีเครื่องดนตรีไทยสักชนิดหนึ่งที่ใช้ในเพลงนี้แน่ๆ คือฟังรู้สึกว่ามันดูร่วมสมัยแล้วก็ทำให้เราย้อนนึกถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะคะ คือตัวมิ้นเองก็เกิดไม่ทันสมัยรัชกาลที่ห้าอยู่แล้ว แต่พอฟังแล้วมันให้ความรู้สึกว่าเป็นพีเรียดจริงๆ ไม่ใช่เป็นยุคปัจจุบันนะคะ แล้วท่อนที่พี่เจมส์ร้องว่า รักที่แกล้งจริง กลับจริงกว่ารักครั้งใด แล้วพี่เจมส์เอื้อนนะคือเพราะมากๆ มิ้นไม่ค่อยได้ฟังพี่เจมส์ร้องสไตล์นี้เท่าไหร่นะคะ ปกติก็จะได้เห็นร้องออกสตริงหน่อยหรือว่าอาจจะแบบเป็นแนวแบบสนุกๆไปเลย หรือไม่ก็เป็นเพลงแบบช้าๆ เพลงรักเนิบๆ แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าพี่เจมส์ร้องมีความแบบสไตล์เป็นความเป็นไทย แล้วมันก็ดูร่วมสมัย คือเราเป็นคนรุ่นใหม่ฟังเราก็รู้สึกว่าเพราะ หรือต่อให้เราเป็นคนที่โตๆฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าเพราะค่ะ คือแบบสามารถฟังได้หลายรุ่นเลยนะคะ แล้วมันก็ดูเข้ากับละครด้วยค่ะ เพราะว่าในละครเราก็จะได้เห็นมันมีฉากที่คุณเอกเขาตีขิมด้วย เพราะว่าชิ้นเก่าเนี่ยเขาสอนกันมานะคะ มีฟังแล้วก็เออมันเพราะแล้วก็แบบมันหวานมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบในเพลงนี้ แล้วแบบแค่ intro ขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าเฮ้ยคือดนตรีมันดีมากๆเลยนะ บอกตามตรงนะคะว่าพี่เจมส์เป็นคนที่ร้องเพลงรักได้หวานมาก สื่อสารความเป็นตัวละครออกมาได้ดีที่สุดเลยค่ะ จาก อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่ ที่มิ้นดูอยู่นะคะ ขุนเอกเริ่มมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยแม่คำดวงบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะรักนะคะ แต่ว่าแม่คำดวงมีความรู้สึกที่รักใคร่แล้วก็เริ่มเป็นห่วงเป็นใย กลัวว่าขุนเอกจะตกอยู่อันตราย พยายามหาทางช่วยให้ขุนเอกปลอดภัยค่ะ คือเราดูเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันน่ารักดีนะคะ คือจากทีแรกอ่ะเขาเป็นผัวเมียกันมารอ ต่อไปอาจจะกลายเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆได้หรือเปล่า เพราะว่าใน เอ็ม วี คือมันหวานสุดๆเลยค่ะ แล้วเสียงพี่เจมส์เสียงพูดในละคร แล้วก็เสียงที่ร้องนะคะ คือแบบมันนุ่มมากๆเลย คือฟังแล้วรู้สึกอุ๊ย ฟังสบาย มันเป็นเพลงรักจริงๆ เหมือนขุนเอกอะร้องเพลงนี้ให้กับแม่คำดวงเขาจริงๆนะคะ คือละครเรื่องนี้นะคะ เป็นแนวแบบ romantic comedy ค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเห็นโรแมนติกเยอะเท่าไหร่หรอก แต่ว่า comedy เนี่ยใน อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม มิ้นหัวเราะจนแบบกรามค้างเลยค่ะ แบบโอ้ ปอดโยกไปหมดแล้ว เพราะว่ามันฮามากค่ะ ใครที่แบบกำลังเครียดๆอยู่กับเรื่องข่าวสารบ้านเมือง หรือว่าเครียดอยู่กับเรื่องส่วนตัวอยู่นะคะ ดูละครเรื่องนี้สามารถช่วยคลายเครียดได้ดีมากๆเลยค่ะ เราดูแบบปล่อยจอยได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีความแฟนตาซีด้วย ตัวละครแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีจินตนาการที่ค่อนข้าง ฟุ้งซ่านนิดนึง คือแบบจินตนาการล้ำเลิศค่ะ เราก็ดูแบบปล่อยใจไปเลยนะคะ แต่ว่า อี พี สี่ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องการแข่งแย่งชิงดี การแย่งชิงอำนาจกัน แล้วก็มีเกี่ยวกับการใส่ร้ายป้ายสีด้วยค่ะ เกี่ยวกับของขุนเม่นกับขุนเอก คือขุนเม่นเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบขุนเอก เพราะว่าเขาอยากจะ ได้ภาระหน้าที่ที่แบบขุนเอกได้ แล้วก็คือเหมือนพยายามหาทางใส่ร้ายให้ขุนเอกเนี่ยต้องโดนปลดออกจากหน้าที่ตรงนั้นไปนะคะ มินจะไม่สปอยมากแล้วกัน ให้ทุกคนลองไปดูกันเองนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าเพลงรักไม่เคยลวงเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็ ละมุนหวานหูมากๆค่ะ คือมินชอบฟังพี่เจมส์ร้องเพลงประกอบละครมากเลยนะคะ คือสังเกตว่าหลายๆเรื่องที่พี่เจมส์เล่นเป็นพระเอกเนี่ย พี่เจมส์ก็จะร้องเพลงประกอบละครตลอดเลย เรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เห็นพี่เจมส์ร้องเพลงประกอบละครอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นพี่เจมส์จิกับพี่เบลล่าได้มาเล่นละครคู่กันค่ะ ก็จะรอคอยติดตามเจ้าคุณพี่เก็บนางคำดวงใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย เพลงดีมากๆอย่าลืมไปฟังกันนะคะ